สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะทักทายกันบ่ว่าจะเป็นไผอยู่ไสทักทายกัน เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะจอบถ่าแต่คลิปนำพ่อเอกบ่คะพี่น้องแม่นบ่ <laughs> อยากเบิ่งแต่ลูกสาวคือว่าเนาะจอบถ่าคลิปนำพ่อเอกเวลาพ่อเอกลงคลิปปั๊บบ่จักนาทีดอกพี่น้องเอ้ยลงคลิปบ่กี่นาทียอดวิวถล่มทลายคอมเมนต์อีกอะยะเลยทีเดียวว่าซั่นนะคะผู้ใดก็ท่าเบิ่งลูกสาวผู้ใดก็ท่าเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งในแต่ละมื้อว่าเฮ็ดหยังไปไสแหน่แล้วมื้อนี้ไปไสแหน่มื้อนี้คลิปแรกพ่อเอกนะคะพาแม่หน่อยเนาะอีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่อเอกพาแม่หน่อยไปหาหมอตามที่หมอนัดตรวจเช็คสุขภาพร่างกายก็ถือว่าสุขภาพร่างกายดีอยู่ค่ะพี่น้องอืมสุขภาพร่างกายของแม่หน่อยถือว่าโอเคเพิ่นว่าเนาะถือว่าดีอยู่แล้วหลังจากนั้นไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งต่อค่ะพี่น้องไปหาซื้อสิ่งของกระเป๋าของใช้ที่จำเป็นในการเดินทางไปญี่ปุ่นค่ะ Go to Japan ว่าซั่นนะคะ <laughs> ไปญี่ปุ่นซึ่งเป็นการบินลัดฟ้าบินลัดฟ้าเทื่อแรกของอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเที่ยวไปทำงานคือว่าเนาะถือว่าบินลัดฟ้าเทื่อแรกนะคะพี่น้องตื่นเต้นเป็นธรรมดาพี่น้องคนจะไปต่างประเทศเป็นเทื่อแรกย่อมตื่นเต้นเป็นธรรมดาจะเอาสิ่งของไปจังใดจะเอาไปเท่าใดจะเอาหยังไปได้แน่อีหยังจังซี่แม่นบ่คะพี่น้องเอาถามพี่น้องนี่ล่ะการเดินทางไปต่างประเทศเทื่อแรกพี่น้องตื่นเต้นส่ำใดอืมตื่นเต้นส่ำใดอ่าแล้วก็เตรียมตัวจังใดแน่นอนหลับบ่คะก่อนขึ้นมื้อจะบินไปต่างประเทศนั่นนอนหลับอยู่บ่คะหรือจังใด <laughs> ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะบ่ต่างกันค่ะอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเทื่อนี้ก็ไปหลายคนพี่น้องไปหลายคู่หลายคนพ่อโจแน่พ่อเอกนำจังซี่เนาะนางเอกอ้อมแอมอ่าเพิ่นก็ไปนำกันหลายคนพี่น้องเดินทางหลายคนแต่ความตื่นเต้นก็ต้องมีพี่น้องแล้วก็การเตรียมความพร้อมต่างๆเนี่ยก็ถือว่าก็ถือว่าเพิ่นเพิ่นกำลังจัดหากำลังเตรียมนี่ล่ะพี่น้องว่าต้องเดินทางจังใดต้องเอาหยังไปแน่ต้องอ่าไปเตรียมกระเป๋าอ่าเตรียมเสื้อผ้าหน้าแพรจังใดแน่ในการที่จะไปไปพุ่นน่ะเนาะอ่าชุดต้องเตรียมไปเท่าใดไปจักมื้อจังซี่แม่นบ่คะพี่น้องนี่มาเห็นพี่น้องคอมเมนต์อ่าเว้าสู่กันฟังพี่น้องเอ้ยเว้าสู่กันฟังเห็นพี่น้องคอมเมนต์นะคะหลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาอ่ารักน้องอุ๋งอิ๋งแม่หน่อยพ่อเอกนะคะเพิ่นว่าไดเป่าผมไม่ต้องเอาไปเด้อตามโรงแรมเขามีให้จ้าเพิ่นว่าครอบครัวอบอุ่นน่ารักเที่ยวให้สนุกนะคะพ่อลูกและทุกคนที่ไปด้วยกันเพิ่นว่าเนาะเห็นลูกสาวปฏิบัติต่อ อ่าแม่แบบนี้ยิ่งรักลูกสาวมากกว่าเดิม เพิ่นว่า อย่าลืมเสื้อแขนยาวไปด้วยนะ เผื่ออากาศเย็นเดี๋ยวไม่สบาย เที่ยวหมดเดี๋ยวหมดสนุกว่าซั่นเนาะอ่าเป็นกำลังใจให้เด้ออ่าพ่อเอกแม่หน่อยฮักอีหล่าคือเก่าฮักหลายขึ้นขึ้นฮักหลายขึ้นอีกว่าซั่นเนาะลูกสาวน่ารักเตรียมซื้อกระเป๋าไปเที่ยวญี่ปุ่นจ้าเพิ่นว่าอ่าสู้ๆลูกสาวไม่ว่าใครจะบูลลี่ยังไงพ่อรักตลอดว่าซั่นเนาะอ่ายินดีด้วยจ้าที่อีหล่าได้ไปญี่ปุ่นส่งกำลังใจครับเพิ่นว่าสุดยอดครับว่าซั่นเนาะฮัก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 ว่าซั่นขอให้สนุกกับการไปต่างประเทศครั้งแรกเด้อล่ะส่งกำลังใจครับเพิ่นว่าเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนอ่าทุกคนครับเพิ่นว่าเนาะแม่ลูกคู่นี้น่ารักจับมือกันเดินเพิ่นว่านะคะสุดๆแม่หน่อยจัดของให้พ่อลูกนะอีหล่ามาหาซื้อกระเป๋าเดินทางตามมาติดๆจ้าทุกคนมาช้าดีกว่าไม่มามาเป็นกำลังใจให้อีหล่าแม่หน่อยพ่อเอกค่ะว่าซั่นเนาะรักๆเด้ออีหล่าขอให้หนูมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไปหน้าฮอดเฒ่าเด้อลูกว่าซั่น เอฟ ซี จากนนทบุรีเนาะกระเป๋าใหญ่อีหล่าตอนนั้น เอฟ ซี เอามาฝากอีหล่าลางานสามสิบวันอยู่ไสว่าซั่นเนาะ <laughs> อันเพิ่นอาจจะเอาไปใส่แล้วก็ได้พี่น้องบัดตานี้ก็เลยต้องซื้อใหม่บ่จักเนาะน้องอุ๋งอิ๋งเขารักแม่ขอชื่นชมสู้ๆเด้อจ้าป๊าดอีหล่าสิได้ go to Japan เฮงๆปังๆครับเพิ่นว่ารักที่สุดลูกสาวและครอบครัวทีมหลังบ้านเพิ่นว่าเนาะดีใจกับอีหล่านำได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนไปทำงานที่ชอบว่าซั่นเนาะกำลังใจให้อีหล่าน้อยเพิ่นว่าอีหล่าจะโกอินเตอร์เพิ่นว่าเนาะเอ้าเป็นกำลังใจฮักอีหล่าสุดหัวใจจ้ะลูกสาวกำลังใจค่ะแม่หน่อยว่าซั่นเนาะอีหล่าเริ่มโกอินเตอร์แล้วเพิ่นว่าไปให้สุดๆเด้ออีหล่าเป็นกำลังใจให้ครับว่าซั่นเนาะนี่ล่ะพี่น้องกำลังใจที่มีเข้ามาเนาะสุดยอดนะคะเป็นกำลังใจค่ะเพิ่นว่ากะมีคอมเมนต์เข้าไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวในในคลิปของพ่อเอกเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะเป็นข่าวดีที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งจะได้เดินทางไปญี่ปุ่นเป็นเทื่อแรกซึ่งสาวน้ำเย็นเชื่อว่าอ่า เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ที่อยู่ในญี่ปุ่นที่เป็น อ่า พี่น้องเฮาอยู่ทางญี่ปุ่น ซึ่งหลายคู่หลายคนเป็น เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เราอาจจะมีความรู้สึกว่า อุ๊ย บ่ทันได้มาเมืองไทยอยู่ บ่ทันได้เห็นอีหล่าอยู่จั่งซี้นะคะ ก็อาจจะเป็นโอกาสดีพี่น้อง ก็อาจจะได้เป็นโอกาสดีที่สิได้พ้อลูกสาวนะคะ พี่น้องก็ลอง ก็ลองเช็คเบิ่งเนาะว่าเดี๋ยวแต่ละมื้อเพิ่นก็จะมี อ่า จะมี จะมีการบอกออกมาหรอกว่าแต่ละมื้อเพิ่นจะไปไสหม่องใดแน่ แล้ว เอฟ ซี สามารถไปพ้อเพิ่นได้อยู่ไสอีหยังจั่งซี้เนาะ ก็ติดตามไปตลอดเด้อค่ะเด้อ ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับผู้ที่อยู่ญี่ปุ่น อ่า อยู่ญี่ปุ่น แต่ว่าบ่ทันได้กลับมาเมืองไทย อยากพ้ออีหล่าอุ๋งอิ๋ง บ่ทันได้พ้อได้เห็น เห็นแต่ในคลิปจั่งซี้ เบิ่งซุมื้อ เบิ่งซุมื้อ แต่ว่าอยากพ้อตัวจริง อยากเห็นตัวจริง เทื่อนี้ล่ะพี่น้อง เทื่อนี้ล่ะจะเป็นโอกาสดี เป็นโอกาสดีทั้ง เอฟ ซี ที่จะได้พ้อกันกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็เป็นโอกาสดีสำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่มีโอกาสเนาะ ที่มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศเป็นเทื่อแรก เมื่อมีเทื่อแรกก็ต้องมีเทื่อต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 ่อไปล่ะค่ะพี่น้อง เมื่อมีประเทศญี่ปุ่นก็ต้องมีอีกหลายๆประเทศทั่วโลกคือกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนั้น สาวน้ำยืนว่าเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเนาะ จักหน่อยพ่อก็จะพาไปทั่ว อ่า โซนยุโรปจังซี่แม่นบ่คะ ไปพู้นไปพี่แน่นอนค่ะ นี่คือประสบการณ์ครั้งแรกเนาะที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ก็เป็นโอกาสดี ซึ่งความตื่นเต้นต้องมีล่ะค่ะพี่น้อง ปานตอนนั้นเนาะ เฮาคิดเห็นตอนที่อีหล่านั่งเครื่องไปกับพ่อโจเป็นเทื่อแรกนั่น บ่แม่นไปญี่ปุ่นนี่ก็จะติดหนึ่งมาแรงบ่พี่น้อง <laughs> สาวน้ำยืนว่าอุ๋งอิ๋งเดินทางไปญี่ปุ่นครั้งแรกนี่น่าจะติดหนึ่งมาแรงอีกเด้พี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นขนาดเดินทางในประเทศเนาะ ขึ้นเครื่องบินเทื่อแรกก็ยังติดหนึ่งมาแรงแม่นบ่ นี่เจ้าแม่มาแรงเดี๋ยวเดินทางไปญี่ปุ่นนี่ เดี๋ยวก็ติดมาแรงอีกนะ สาวน้ำยืนว่าเนาะ ถือว่าเป็นโอกาสดีอีหลีพี่น้อง โอกาสดีตามที่ได้ว่ามาเนาะ ว่าทั้งอีหล่าอุ๋งอิ๋งและทั้ง เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ในญี่ปุ่นที่จะมีโอกาสได้พ้อกันกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กันต่อไปแบบนี้นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามค่ะ อยู่ดีมีแห้ง หักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ